ตอนนี้ผมอยู่ที่งานนี่เลย CHANGAN Automobile First Global Service Skill Competition นะครับ เป็นเครื่องยนต์ REEV นะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่มาปั่นไฟฟ้าทำให้วิ่งได้ 1,200 กิโล ก็คือเป็นแผนกต้อนรับอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็คุยกับลูกค้าแก้ปัญหาให้ลูกค้าก่อน
ใช่ค่ะ
เวลาลูกค้ามาโวยวายมีไหมแบบว่ามาถึงขับรถชนเข้าไปในโชว์รูมไม่มี
บ๊ายบาย ใช่ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ
ที่หนึ่งได้10,000 ดอลลาร์ครับ
10,000 ดอลลาร์
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ EP นี้ผมมาเปิดประสบการณ์ตัวผมเองนะครับแล้วผมพาเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์ด้วยกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานนี่เลย CHANGAN Automobile First Global Service Skill Competition นะครับ เป็นงานเรียกว่าโชว์ทักษะฝีมือของช่าง แล้วก็งาน service ของฉางอันเลยนะครับคือจะมีการรวมการแข่งขันทั้งหมดนะครับหลายประเทศเลยที่มาเข้าร่วมที่สถานที่แห่งนี้นะฉางอันนะครับก็คือแข่งทั้งงาน service แล้วก็งาน technician ฝ่ายช่างเทคนิคนะครับเรื่องการซ่อมรถบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก่อนที่จะนำรถมาขายให้สู่เพื่อนๆเนี่ยที่ได้ใช้รถกันเนี่ยเป็นรถ EV ล้วนๆนะครับฉางอันคือรถ EV เนาะก็คือก่อนที่เขาจะผลิตรถออกมาแล้วขายเนี่ยเขาต้องมีการ train ทางทีมงานเขายังไงบ้างนะครับมีผู้ร่วมการแข่งขันหลายประเทศมากมายเลยเรียกว่ากี่ประเทศอะ20 ประเทศเลยทั่วโลกนะก็คือที่มีรถฉางอันขายทั่วโลกเนี่ยเขาก็ทีมช่าง maintenance ทุกอย่างช่าง technician ทั้งหมดมาร่วมการแข่งขันที่นี่นะตอนนี้พิธีเปิดแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมงานกันดีกว่านะครับพาเพื่อนๆไปดูว่าพิธีเปิดเป็นยังไงมีอะไรบ้างเขามีความยิ่งใหญ่แค่ไหนของฉางอันนะครับตัวผมเองอยากรู้นะมีโอกาสเข้ามาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะครับไปดูกันดีกว่าไหมว่างานเป็นยังไงบ้าง โหดูทางเข้างานก็ดูแบบว่าเหมือนพรมน้ำเงินน่ะเนี่ยตรงนี้เข้ามาก็จะมีเขาก็จะมีแบบประวัตินู่นนี่นั่นนะครับแต่หลักๆวันนี้คือเขาเรื่องของการแข่งขันผมพาเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าการแข่งขันเนี่ยมี service consultant พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยนะนี่มีทีม service นี่ตรงนี้เป็นทีม service หลายประเทศเลยนะเนี่ยดูดิเนี่ยผมเชียร์คนนี้ เชียร์คนนี้สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะไม่ใช่คนไทยไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านั้นแล้วก็ฝั่งนี้เป็น technician นะครับก็คือทีมช่างนี่แล้วก็มีคนไทยเข้าร่วมนี่พี่ๆคนไทยเฮ้ยนี่ไม่ใช่คนไทยนี่ พี่ๆคนไทยก็คือร่วมแข่งขันหลายประเทศมากมายนะก็คือแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันผมไม่แน่ใจว่าเอาแต่ละประเทศทั้งหมดที่มีรถฉางอันขายหรือเปล่าหรือว่าทีมช่าง service ที่เป็นสัญชาตินู้นนี่นั่นก็มาร่วมการแข่งขันกันเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยโอมานหรือซาอุดิอาระเบียเขามีศูนย์ service ที่นู่นหรือเปล่าไงเราไม่รู้ไงนึกออกปะก็คือเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูแล้วถามข้อมูลข้างในเพราะเราก็เพิ่งมาเหมือนกันมาถึงเราก็ลุยเลยตอนนี้เขาเปิดงานกันแล้วเนี่ยคนเข้าร่วมกันเรียกว่าสื่อมวลชนมวลเยอะมากเลยนะในเนี้ย ก็เยอะมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูในฉางอันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างอยากรู้เหมือนกันว่าแข่งขันเนี่ยเขาแข่งกันยังไงเนาะเผื่อเราจะแข่งขันกันในอู่บ้างนะเอาช่างมาแข่งกันเองนะเป็นไงเนาะ
เราไปคุยกับนักแข่งด้วย
เดี๋ยวไปดูว่าพี่ๆที่ทีมช่างเนี่ยแล้วก็ทีม service เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมการแข่งต้องทำยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวไปถามพร้อมๆกันเลยไป เข้ามาสู่โซน service แล้วนะครับตอนนี้เขามีพิธีเปิดอยู่เราเลยแอบเข้ามาถ่ายนะครับคือรถยนต์ Deepal นะครับเป็นรถ EV ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมเรียกว่ายอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยลูมินน้องง่วงน้องง่วงอ่ะน้องง่วงก็คือในแบรนด์ของฉางอันนี่แหละก็คือมี Deepal ลูมินและอวตารที่อยู่ในประเทศไทยนะที่เพื่อนๆได้เห็นเนาะแล้วเอารถที่เข้ามาทำการ service การแข่งขันในวันนี้นะตอนนี้ผิดถูกขออภัยนะเดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆเพราะว่าพิธีเปิดเรามาร่วมงานเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเราเรียกว่าแอบเข้ามาเจาะก่อนก็คือตรงนี้มีกรรมการนั่งนี้แน่นอนแล้วก็จะมีทีมช่างนะจะมี service หรือว่า technician เขาจะมาทำ Deepal S07 นะครับคือเอามาทั้งหมด3คัน3 station นะอาจจะทำพร้อมๆกันแล้วกรรมการให้คะแนนพร้อมๆกันนะเนี่ยตรงนี้โซนจริงๆถามผมเองอ่ะผมมีความสนใจกับรถไฟฟ้ามากๆเลยแต่อะไรรู้ไหมเราจะใช้งานไม่ได้ในอู่ที่จอดและใน station ที่ต้องเสียบชาร์จเนี่ยเรายังไม่มีพื้นที่ไงที่บ้านก็จะจอดในการชาร์จก็ยังอาจจะใช้เวลาอีกหน่อยแต่ตอนนี้เราเริ่มสนใจแล้วเราเริ่มเข้ามาดูนะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนที่แน่ๆเรื่องของเทคโนโลยีที่มันดูแบบล้ำไปแล้วมันเกินรถเครื่องยนต์สันดาปไปแล้วนี่เฮ้ยมาทางนี้นี่มีเครื่องยนต์ใครบอกว่าฉางอัน Deepal มีแต่ไฟฟ้าแต่จริงๆเครื่องยนต์แอบไปถามมาก็คือเป็นเครื่องยนต์ REEV นะก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่มาปั่นไฟฟ้าไม่ได้เครื่องยนต์เพื่อระบบขับเคลื่อนแล้วใช้กำลังของเครื่องยนต์นะคือเป็นเครื่องยนต์เราเติมน้ำมันใช่ไหมเอาเครื่องยนต์เนี่ยปั่นแล้วใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนไม่ได้เอากำลังของเครื่องยนต์มาขับเคลื่อนนะเรียกว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะที่มีงานเปิดตัวการแข่งขันการ service ระดับโลกเลยอันนี้จุดเริ่มต้นนะคือก่อนจะซื้อรถ First เราว้าวแล้วอะแล้วเราก็ไปตัดสินใจหลังบ้านอีกทีเนาะไปดูว่าหลังบ้านนะงาน technician เป็นไงเนาะช่างเก่งแค่ไหนเนาะแล้วก็รถมีคุณสมบัติคุณภาพที่เราอยากซื้อใช้ไหมเนาะ มาถึงกับตัวแทนทีมไทยเนาะแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเล่นชื่อบอสนะครับ มาจากแม็กเทคบางใหญ่นะครับใช่
วันนี้มางานฉางอันเนาะคือเป็นงานอะไรจริงๆผมมาผมยังไม่รู้เลยว่างานเขาทำอะไรแข่งอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ เป็นงานแข่ง skill content ระดับโลกอะครับ
โอ้ระดับโลกเลยเหรอกี่ประเทศ
ใช่ เยอะอยู่ครับ
วันนี้เป็นไงมั่นใจแค่ไหนครับ
ก็เมื่อวานผมแข่งไปแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งแข่งเอาเรื่องอยู่ครับ
เขาแข่งประเภทไหนยังไงบ้างครับ
เขาจะมีแข่งแยกประเภทครับงานแก้ปัญหาระบบไฟฟ้ากับถอดประกอบเครื่องยนต์นะ
ครับ อ๋อมีเครื่องยนต์ด้วยเนาะเพราะว่าเป็น REEV เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือต้องมีเครื่องยนต์เขาเรียกว่าแหล่งพลังงานเพื่อขับเคลื่อนโดยไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องทำเครื่องยนต์ด้วย
ใช่
ระบบไฟฟ้าด้วย
ใช่
โหก็ไม่ธรรมดานะวันนี้มั่นใจแค่ไหนจะชนะไหมวันนี้
ก็ มั่นใจเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเหรอประเทศอื่นเขาเป็นไง
ก็เก่งอยู่ครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
<laughs> เออ
ประเทศไทยแหละน่ากลัวที่สุดแล้ว
ใช่แข่งกันเองอะ
ใช่ไหม แข่งกันเองเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวทีมไทยเขามีกี่ทีม
ของช่างก็จะมี3คนครับ
อ๋อช่างก็แข่งกันด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเราชนะเราก็จะได้รางวัล
ใช่ครับ
ได้ตังค์ไหมแบ่งผมด้วยนะ ผมเชียร์นะบอสนะ
<laughs> ครับ
โอเคครับได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
มาครับอยู่กับทีมไทยอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ชื่ออนุรักษ์ ทรัพย์เกษมครับ
พี่อนุรักษ์นะพี่วันนี้เรามาร่วมงานแข่งขันฉางอันนะพี่
ครับผม
งานแข่งขันวันนี้เขาแข่งประเภทอะไรยังไงบ้างพี่รู้ยัง
อ๋อรู้แล้วครับมันเป็นงานเกี่ยวกับประเภทงานเทค
ครับ เทคนิค
นิคแล้วก็งานโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์
ครับ อ๋อผมเห็นทีมไทยมีทั้งหมด3คน
ใช่ครับ
คือเราต้องช่วยกันหรือยังไงพี่หรือแข่งกันเอง
อ๋อแข่งกันเองครับผม
ฮะ
แข่งกันเองคนละสถานีสถานีครับแข่งกับต่างประเทศต่างประเทศก็แข่งกันเองเหมือนกันหมด
อ๋อเหรอครับ แล้วเราแข่งกับต่างประเทศด้วยไหม
ใช่ 23 ประมาณ 23
ก็คือ เรียกว่าเดี่ยวเลยแหละ
เดียวเดียว
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างพี่ความมั่นใจ
ก็ ทำเต็มที่อะครับเพราะว่าเราก็เตรียมตัวมาระดับหนึ่งแล้ว
เต็มที่ อ๋อครับพี่แล้วการให้คะแนนเขามียังไงบ้างพี่รู้หรือยังวันนี้
ถ้าเอาจริงๆก็ยังไม่แน่ใจว่าเขา
ยังไม่แน่ใจ
จะลงรายละเอียดตรงไหนมั่งไม่รู้
อ๋อแต่ก็คือมีการรื้อระบบไฟฟ้าแน่นอน
ใช่ แต่ว่า ใช่เขามีแน่นอนครับคุณต้องไล่หาระบบของเขาให้ได้งั้น
อ๋อเขาจะทำให้รถมีปัญหาก่อน
ใช่รถก็ต้องหาให้เจอครับผมแล้วแต่ว่าเขาจะเอากี่ปัญหาแล้วแต่เขา
แล้วพี่ไล่หาให้เจอ อ๋อ เดี๋ยวเขาก็จะบีบหน้างานอีกทีนึงนะพี่นะ
ใช่บีบหน้างานอีกทีหนึ่งครับ
โอเควันนี้ขอให้ได้ที่หนึ่งเลยพี่ผมให้ได้ที่หนึ่งทุกคนที่เป็นทีมไทยเนาะ
โอเคขอบคุณครับ
เราชนะต่างชาติก็พอ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่อนุรักษ์ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ตอนนี้กรรมการเขากำลังทำรถให้มีปัญหาแล้วรถดีๆก็รื้อให้มีปัญหา <laughs> ก็คือทำให้ ทีมช่างต้องหาสาเหตุเนาะว่ารถทำไมถึงมีปัญหาเพราะอะไรยังไงนี่เขากำลังไล่อยู่ไล่รื้ออยู่ อ๋อตรวจเช็คเครื่องยนต์ไม่มีเลยเห็นไหมเปิดฝากระโปรงมาโล่งเลย มาอีกหนึ่งตัวแทนทีมไทยนะครับอยู่เขาเรียกว่าแผนกอะไรครับแนะนำตัวนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันนางสาวประภาพรกิบนินนะคะ ตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านงานบริการหรือว่า Service Advisor ค่ะ
อ๋อก็คืองานสวิตเนาะ
ใช่ บริการหลังการขายค่ะ
หุยที่ปรึกษาด้านการขายใช่ไหม
หลังการขายค่ะใช่ค่ะ
หลังการขายทำไมตัวหอมขนาดนี้ทำไมตัวหอมขนาดนี้หอมขนาดนี้
<laughs>
การแข่งขันวันนี้แข่งเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับงาน service เนี่ย
ก็ถ้าเป็น service บริการหลังการขาย Advisor จะแข่งขันในเรื่องของการรับรถลูกค้าค่ะ ตั้งแต่ลูกค้านำรถเข้ามาแจ้งซ่อมครั้งแรกเลยรายการบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อ๋อ
ประมาณนี้
อ๋อคือ
ใช่
ไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่เซลล์
ไม่ใช่เซลล์ค่ะ
ก็คือดูแล
ลูกค้าเข้าศูนย์ถูกต้อง
รถพังเข้ามารถผมพังครับ
ถ่ายน้ำมันอะไรประมาณนี้ใช่
อ๋อต้องทำยังไงก็คือเป็นแผนกต้อนรับอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็คุยกับลูกค้าแก้ปัญหาให้ลูกค้าก่อน
ใช่ค่ะถูกต้อง
เวลาลูกค้ามาโวยวายมีไหม
ก็อาจจะมีบ้างค่ะ แต่ว่าการแข่งขันวันนี้คิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดมาโวยวายนะแบบว่ามาถึงขับรถชนเข้าไปในโชว์รูมไม่มี
ไม่ถึงขนาดโวยวาย ใช่ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อ๋อเพราะว่าแบรนด์ฉางอันก็เรื่องของคุณภาพรถก็ไว้ใจได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ ไว้ใจได้ค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหา
ก็ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับมั่นใจแค่ไหน
ถ้าวันนี้ต้องบอกว่ามั่นใจ 98% โดยประมาณ
เฮ้ย หายไป 2% ก็แสดงว่าที่หนึ่งกันแหละ
เผื่อไว้นิดนึงแล้วกัน
เผื่อไว้นิดนึงแล้วทีม
ได้
service มีทั้งหมดกี่คนครับ
ถ้า service หลังการขายล่ะคะถ้าหลังการขายมี 4 คนแล้วก็มี technician 3 คนค่ะ ทีมไทยทั้งหมดมี
อ๋อครับ
7 คน
มี7คนที่ร่วมการแข่งขันในวันนี้เนาะก็ขอให้ได้ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
เนาะขอบคุณครับบ้านขอบคุณครับ นี่ตรงนี้เขาเรื่องของแผนกเครื่องยนต์สันดาปเครื่องยนต์สันดาปแบบที่บอกคือไม่ได้เป็นเครื่องยนต์เพื่อขับเคลื่อนนะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นพลังงานเนาะนี่ก็มีฝาส่งสูบคือหน้าตาเครื่องยนต์นี่มีแคมเอาลูกสูบก้านสูบออกมาเนาะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่เขาใช้ ball gauge แทงวัดกระบอกสูบด้วยว่ากระบอกสูบ ball gauge ได้ค่าได้อะไรไหมกระบอกสูบเบี้ยวไหมอะไรเงี้ยเนี่ยก็คือมีไฮดรอลิกอ๋อ เป็นไฮดรอลิกวาล์วอันนี้รถรุ่นนี้เป็นใช้ไฮดรอลิกละ คือเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นใช้ไฮดรอลิกระบบวาล์วมี cam มีวาล์วแปรผันคู่เนาะเป็นโซ่ อันนี้วาล์วแปรผันอ๋อไม่ใช่แปรผันนี่ก็คือ cam ชุด cam ธรรมดาไม่ใช่วาล์วแปรผันฝาสูบก็หน้าตาเครื่องไม่รู้เครื่องกี่ซีซีแต่เครื่องยนต์4สูบอาจจะแบบ1,000 ซีซีอะไรเงี้ย1,500แต่จากลูกสูบอาจจะ1,200อะไรเงี้ยเนาะน่าจะพันบกงบะเกนอันนี้ก็คือให้ recheck เรื่องของเครื่องยนต์นะว่าเป็นยังไงบ้างตรวจเช็คกระบอกสูบกลมไหม แหวนเป็นยังไงปากลูกสูบเป็นยังไง cam เคิมเป็นยังไงอะไรเงี้ยน่าจะเนี่ยอันนี้มีวัดเอาไมโครหนีบวัดอะไรไม่แน่ใจขอดูหน่อย เฮ้ยแต่เขาไม่รู้ว่าไมโครไม่เห็นหนีบอะไรเลยเขาหมุนหมุนไมโครทำไมไม่รู้ แต่ไมโครน่าจะหนีบดูกระโปรงลูกสูบแล้วก็วัด clearance ลูกสูบอะว่าห่างกี่ไมครอนอะไรเงี้ยกับกระบอกสูบเมื่อกี้พอผมเห็นเอา ball gauge แทงแล้วก็เอาไมโครเนี่ย ไมโครตัวเนี้ยจับกระโปรงลูกสูบเพื่อวัด clearance ว่าเครื่องยนต์หลวมไหมต้องสึกหรอต้อง overhaul หรือยังอะไรเงี้ยก็คือให้ทีมช่างด้านฝั่ง mechanic มานะทางนู้นไปทางนู้นนี่อันนี้ประกอบแล้วปิดฝาสูบแล้ว ให้ดูขั้นตอนก็คือนี่เอาใส่ลูกทรงลูกสูบอันนี้แสดงว่าฝั่งนี้อาจจะเริ่มก่อนหรือเปล่าทำไม รู้สึกเรียกว่าคนละขั้นตอนแล้วอันนี้กำลังปิดฝาสูบแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ต้องประกอบพวกสายพานหน้าเครื่องอะไรเงี้ย นี่ใช้ค้อนยางเครื่องมือก็เป็นเครื่องมือเฉพาะนะเนี่ย ก็คือละเอียดมากใช้เครื่องมือไมโครวัดละเอียดแล้วก็มี ball gauge ที่ไว้วัดละเอียดกระบอกสูบอีกทีหนึ่งก็ถือว่ามาตรฐานเลยเนาะเวลา36นาทีปิดฝาสูบแล้วอะเร็วจังไม่รู้เมื่อกี้เอาลูกสูบออกมาเรื่อยหรือเปล่าน่าจะอ๋อเขาไม่ได้มีแข้งอยู่แล้วเครื่องยนต์เป็นเครื่องเปล่าใต้แข้งไม่มีเปิดไว้ดึงชักลูกสูบออกได้เลย อันนี้ไว้ที่ หนีบ ทางแหวนลูกสูบ ก่อนใส่แหวนเข้าลูกสูบแต่ลูกสูบ
คือเขาแข่งอะไรกัน
อันนี้น่าจะรื้อประกอบเครื่องวัด clearance แล้วก็เอา clearance มาจดเนาะว่าค่า clearance เท่าไหร่ใช้เวลาการทำงานเป็นยังไงแล้วก็มีทีมกรรมการตรวจสอบเนี่ยกำลังปิดฝาสูบ เดี๋ยวอันนี้เขากำลังเอาปอนเล็กมาปิดฝาสูบแต่ใช้ปอนนี้เหรอ ปิดพอเหรอปอนนี้ไม่รู้สเปคเพราะว่าน็อตฝาสูบอาจจะเล็กมากอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องใช้ค่าปอนเยอะแต่กำลังใช้ปอนไหม เนี่ยการขันฝาสูบก็ต้องมีแบบขันฝาสูบไม่ได้ไขตัวไหนก็ได้นะมันต้องไขแบบเหมือนผูกเชือกอะ เวียนอย่างเงี้ยเป็นวนเป็นก้นหอยตัวนี้สลับอะไรเงี้ยเพื่อการกดประเก็นลงไปให้มันเท่ากันถ้าเราไขหัวมันจะกดประเก็นเอียงไงก็เลยมีผล นี่มีปอนอันนี้ปอนเนี่ย นะปอนแต่เขาใช้ปอนเล็ก แสดงว่าน็อตฝาสูบใช้กิโลไม่เยอะก็ไขไม่ได้ตึงมากแท่นประกอบเครื่องมาตรฐานอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องตั้งแต่ก็มี feeler มาต้องตั้งวาล์วเหรอผมเห็นเป็นไฮดรอลิกวาล์ว
เนี่ย
นี่มีอุปกรณ์มี feeler มาเพื่อวัดตั้งวาล์วด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่น่าตั้งนะเพราะเป็นไฮดรอลิกวาล์วนะ นี่ก็ใส่ cam แล้วเราใส่ประกับ cam ใส่ cam ต้องเอา feeler เช็คแล้วใส่หน้าเครื่องก็ใกล้เสร็จแล้วอันนี้ใกล้เสร็จแล้วใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวเองเร็วมากอ่ะดูคันนี้ต่อ
อันนี้เปิดหนังสืออยู่เลย
นี่ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเอา bore gauge เนี่ยซูมเห็นปะ เนี่ย อันนั้นก็จะเอา bore gauge เพื่อวัด ความโตของกระบอกสูบเห็นไหม เอา bore gauge แทง bore gauge แทงเข้าไปเขาต้องวัดเป็นแกน x กับ y นะ bore gauge ก็เป็นกากบาทวัดความโตของกระบอกสูบเสร็จปุ๊บเอาไมโครมาหนีบลูกสูบวัดความห่างของกระบอกกับลูกสูบห่างกันเท่าไหร่ เนาะแล้วก็วัด clearance ปากแหวนไม่รู้ว่าวัดปากแหวนหรือเปล่าว่าปากแหวนกี่ feeler อะไรเงี้ยก็คือมันเรียกว่ามาตรฐานของการประกอบเครื่องยนต์อยู่แล้วแต่เครื่องยนต์สันดาปตัวนี้แบบที่บอกมันไม่ได้ใช้รอบเครื่องใช้อะไรก็เรื่องของระยะการใช้งานที่มันยาวนานมากกว่าก็คือเรื่องของแหล่งกำเนิดพลังงานเนาะใช้น้ำมันมาปั่นเครื่องยนต์เพื่อส่งกำลังไฟฟ้าสู่ล้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูคนไทยนะว่าคนไทยเป็นไงบ้าง อันนี้ก็เป็นโซนของเมื่อกี้เครื่องยนต์เนาะอันนี้เป็นโซนไฟฟ้านะครับก็คือเขาจะต้องทำโจทย์ขึ้นมาเนาะว่าระบบไฟมีปัญหาตรงไหนแล้วก็หา connector ระบบไฟว่าเกิดจากอะไรแล้วก็มีเนี่ยมี manual คู่มือให้ search หานะในแต่ละ part เพราะว่าช่างถามว่าจริงๆอ่ะในการทำรถที่ถูกต้องเรื่องของ manual สำคัญมากเราต้องทำตามคู่มือทั้งหมดเนี่ยเขาก็เดินกำลังดู manual ในแต่ละจุด connector ต่างๆเนาะ เพื่อหาข้อมูลว่าเนี่ยตรงนี้ไม่มาเพราะอะไรยังไง ตรงนี้เป็นโซนแข่งของ SA Service ก็คือหลังการขายนะก็คือเวลารถมีปัญหาอะไรเข้ามาลูกค้ามาปะทะมาอะไรเอารถมา service ก่อนที่จะไปสู่ทีมช่างนี่ตรงนี้โซนนี้เลยเขาก็จะอธิบายลูกค้านู่นนี่นั่น
กรรมการก็จะนั่งให้คะแนนอย่างนี้
นี่กรรมการไหนกรรมการนู่น นี่กรรมการเคร่งมากเพราะว่าตรงนี้สำคัญนะ คือ
เป็นหน้าเป็นตาเลยครับ
ใช่เป็นหน้าเป็นตาเลย ครับตอนนี้ก็คือการแข่งขันของหลายๆประเทศแล้วนะแล้วก็ทีมไทยกำลังจะเข้าสู่การแข่งขันแล้วก็คือแข่งขันเหมือนกันนะทุกประเภทเลยก็คือแข่งขันเหมือนทั้งทุกๆประเทศแล้วนะก็คือมีเรื่องของระบบ electric เรื่องไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์สันดาปเนาะแล้วก็เรื่องของ SA นะครับการ service หลังการขายนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าทีมไทยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนแล้ววันนี้ประกาศผลรางวัลเลยจะได้รางวัลที่เท่าไหร่อันดับที่เท่าไหร่มาสู่ประเทศไทยโอ้โหเรียกว่าแข่งระดับนานาชาติเลยเนาะเราก็ต้องเอาใจช่วยทีมไทย แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเราเรียกว่ายาวนานเลยนะก็คือมีทีมแข่งขันเยอะมากแล้วการแข่งขันเพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้เอาภาพให้ดูเยอะเพราะว่ามันแข่งเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆเนาะแล้วทีมไทยเราก็แข่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังประกาศผลแล้วเราก็อยากรู้นะว่าทีมไทยจะได้รางวัลอันดับที่เท่าไหร่บ้างเนาะก็คือทั้งหมด7คนนะมีทั้งของด้านของทีม technician นะทีม SA เนาะแล้วก็ SA 4 คนและ Technician 3 คนเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผลรางวัลวันนี้จะเป็นยังไงเราจะได้ฉลองทีมไทยที่ได้แชมป์โอลิมปิกหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้ก็คืองานของฉางอันเนาะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้รางวัลที่เท่าไหร่กันบ้างเนาะนี่ประกาศแล้ว นี่ไงตัวเต็งโฉมหน้าอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากค่ะ
เรียกว่าถึงฝันไหมหรือว่าอยากได้เหรียญทอง
ลุ้นก็ ใช่อยากจะได้ทองแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะประสบการณ์ครั้งแรกแล้วก็ครั้งแรกของการจัดของฉางอันด้วย
มีครั้งแรกเหรอ โอ
ใช่แล้วก็แต่ว่าพอเราได้เหรียญเงินแล้วเรารู้สึกว่าปีหน้าเราจะไม่เอาแค่เหรียญเงินแล้ว
้ อ๋อต้องตั้งใจกว่าเดิมอีกเนาะไหนผมขอลองจับหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะใช่ ได้เลยค่ะ
หุยหนักมากอะ
<laughs>
หุยเป็นรางวัลที่แบบนะภูมิใจนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากความภูมิใจคืออะไรพี่
แม่งล่องเหนือจากความภูมิใจก็ประทับใจค่ะใช่แล้วก็คิดว่าเขาจัดงานออกมาได้ดีมากๆใช่
ประทับใจประทับใจ ครับโอ้ยิ่งใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะดูยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็มาตรฐานเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราได้รางวัลแล้วพี่มีทั้งเหรียญทั้งถ้วยนะพี่
ค่ะ
แล้วกระซิบหน่อยได้ไหมให้เพื่อนๆรู้หน่อยได้ไหมว่าเราแข่งขันเนี่ยได้เงินไหม
เห็นว่าเขาได้นะคะใช่ประมาณ
ได้เหรอได้เหรอเยอะเยอะมากน้อยแค่ไหน
ก็ประมาณ5,000 ดอลลาร์สหรัฐประมาณนี้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะมาอยู่ที่ฉางอันด้วย
<laughs>
ปีหน้าพี่อาจจะต้องแข่งกับผม SA เหมือนกันเนาะ
ได้ได้เลยยินดีค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยพี่คือฉางอันที่เราพี่มาทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของมาตรฐาน
อืม
ของแบรนด์อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างพี่
ต้องบอกว่ามาตรฐานสูงมากนะคะเห็นว่าบางคนอาจจะแบบว่าเห็นว่าเป็นแบรนด์จีนหรือเปล่าจากฉางอันหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าจีนเขามาตรฐานสูงมากค่ะการดูแลรถและรับลูกค้าบอกเลยว่าสูงมากแล้วก็ยากมากๆค่ะ
ครับ อืม ครับ เนาะแล้วอย่างการจัดการแข่งขันเนี่ยผมไม่รู้นะว่าแบรนด์อื่นมีไหมและนี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทย
ครั้งแรกของประเทศและครั้งแรกของฉางอันออโตโมบิลด้วยค่ะใช่ค่ะ
ของฉางอันเลยแล้วก็เนี่ยนี่เหรียญเงินนะได้ 5,000 US ดอลลาร์นะเหรียญทองน่าจะ 50,000 อุ้ยไม่รู้
10,000ค่ะใช่ค่ะ
10,000 โอ้โหยังไงวันนี้ก็ยินดีด้วยนะพี่
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวปีหน้าผมมาเชียร์อีก
ยินดีค่ะ
ขอให้ได้ที่หนึ่งเหรียญทองเลยนะปีหน้าโอเคขอบคุณครับครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับแล้วตอนนี้อยู่กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสองท่านนะคืออันนี้รางวัลอะไรยังไงรู้ไหม
น่าจะเป็นรางวัล
Excellent Award เหรอ
ใช่
ก็คือเป็นรางวัลที่เรา
ยอดเยี่ยม
ทักษะยอดเยี่ยมที่เราแข่งขันกันมาเนาะ
ครับ
แล้วแต่วันนี้ไม่ได้รางวัลผมเห็นว่ามีเหรียญทองแดงเหรียญเงินและเหรียญทอง
ใช่ครับ
แล้วได้เงินด้วยนี่ใช่ไหมเงินเยอะด้วยนะ
ได้ที่หนึ่งได้10,000 ดอลลาร์ครับ
10,000 ดอลลาร์300,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราผิดพลาดเราไม่ได้คิดว่าอะไรที่ทำให้เราเอาทีละคนเลยคิดว่าอะไรที่ทำให้เราผิดพลาดเราไม่ได้รางวัลในวันนี้
ใช่
เป็นเรื่องเวลาครับ
ช้าไปหน่อย
ใช่
ใน station ไหนของ electric หรือว่าเครื่องยนต์
ทั้งถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็เรื่องเวลาเก็บอุปกรณ์ไม่ทันอะไรพวกเนี้ย
อ๋อคือประสบการณ์ด้วยเนาะเราทำงานอยู่ที่ฉางอันมานานยัง
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีเดียว
ใช่
เนาะปีเดียว
ผมก็ปีเดียวเหมือนกัน
นี่ก็เรื่องของเวลาเหมือนกันไหม
ใช่ครับเหมือนกัน
ที่ผิดพลาดแล้วปีหน้าเรารู้แล้วว่านี่ครั้งแรกของฉางอันที่มีเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลยนะที่ให้รางวัลเยอะด้วยนะ
ใช่ ครับ
แล้วแจกเยอะด้วยนะผมว่าเป็นล้านนะเนาะใช่ไหมแล้วปีหน้ามีตั้งใจไหมวางแผนไว้ไหมว่าเราจะกลับมาร่วมการแข่งขันอีก
มีครับ
แล้วคิดว่าเป็นไงปีหน้า
จะเอาให้ได้ครับคว้า
ซูมหน้าไว้นะซูมหน้าปีหน้าต้องได้ไหม
ต้องแก้มือครับ
ต้องได้นะ
ได้ครับ
เนาะแก้มือแต่วันนี้ก็ได้ถือว่าได้รางวัลไปเนาะได้มีถ้วยรางวัลกลับไปที่บ้านเนาะภูมิใจอายุ23 24เองยังเด็กๆกันอยู่เลยเนาะยังมีเวลาอีกไกลนะลุยเผื่อจะได้เป็นเรียกว่าระดับบนๆของฉางอันเนาะยังไงผมเอาใจช่วย
ครับผม
ปีหน้าเดี๋ยวผมมาถ่ายด้วยนะถือเหรียญทองคนละเหรียญเลยนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้ได้รางวัลความรู้สึกเป็นไง
ก็ ดีใจแน่นอนครับตื่นเต้นด้วยครับ
เนาะ วันนี้ได้รางวัลเรียกว่ารางวัลสาขาของทีม technician
ใช่ technician ครับผม
ใช่ไหมพี่ ก็คือ station ที่แข่งทั้งหมดเหรอครับ
ก็มี station เครื่องยนต์กับรถ S07 ที่ให้แก้ปัญหา
แล้วแก้ปัญหาแล้วพี่ได้ลำดับที่เท่าไหร่มาพี่วันนี้
ใช่ นี่ได้ที่สองครับ
ที่ 2เหรอ
ใช่
พี่ว่าทำไมถึงชนะและทำไมถึงไม่ได้ที่1เพราะอะไรพี่
ความสามารถเราก็มีระดับหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าที่เราชนะเนี่ยเพราะว่าเราเวลาแข่งเนี่ยเราต้องสังเกตว่าจุดตรงไหนที่มันได้คะแนน เราต้องทำได้เราต้องทำให้มันกรรมการเขาให้คะแนนเราให้ได้
อืม อืม อ๋อ
ใช่ครับ
เราต้องเรียกว่ารู้ใจกรรมการหน่อย
ก็ต้องเดาเอาอะบางอย่างคุณต้องกะต้องเดาเอาว่าทำตรงไหนแล้วได้คะแนน
ครับ ครับพี่
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จในเวลาก่อนจริงแต่ว่าคุณข้ามจุดที่เขาให้คะแนนมา
ก็ไม่ได้คะแนน
ก็ไม่ได้คะแนนเพราะเขาสรุปคะแนนกันตอนท้าย
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วจริงๆผมว่ารางวัลเหรียญเงินวันนี้ผมเห็นมี4ท่านที่ได้แต่ technician มี2ใช่ไหม
ใช่มี SA อีก2 คน
SA 2 technician 2เนาะ
ครับ
แล้วก็ทำไมพี่คิดว่ารอบเนี้ยเราถึงไม่ได้เหรียญทองเพราะอะไร
น่าจะเราหนึ่งความสามารถเรามีเท่านี้ใช่ไหมครับแล้วเตรียมตัวเราเตรียมตัวมาได้ประมาณนี้
ครับ อืม
ใช่แล้วก็สภาพร่างกายเราอีกเราอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะทำงานมา
อ๋อแต่วัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
ประสบการณ์ที่ฉางอันกี่ปีแล้วพี่
ปลายปีนี้ก็น่าจะประมาณ2 ปีครับ
อ๋อ2 ปีเหรอแต่ต้องบอกว่าพี่เป็นช่างจากที่อื่นมาอยู่แล้วถูกไหม
ครับผม ใช่เป็นใช่เราทำแบรนด์สันดาปมาแล้ว
แล้วเอาประสบการณ์ อ๋อเราประสบการณ์มาต่อยอด
เราก็เอามาเติมก็พยายาม พยายามศึกษาถือว่ามันเป็นยังไงยังไงยังไง
อืม อ๋อ
ครับเจ้าหน้าที่ที่ฉางอันเขาก็ไม่ได้หวงอะไรนะเขา
ครับ
คุณอยากรู้อะไรคุณก็ถามคุณสอบถามก็ได้เขาไม่มีปัญหา
แล้วอย่างนี้ผมถามพี่หน่อยว่าพี่อ่ะต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วเนาะก่อนที่มาฉางอันแล้วพอมาฉางอันพี่รู้สึกว่ายังไงกับแบรนด์นี้ในการเรื่องของการ service maintenance ทุกอย่างที่พี่รู้สึกว่ากับแบรนด์ฉางอันอ่ะ
ก็ดีอยู่นะครับ
ครับ
ทั้งเรื่องการดูแลลูกค้าติดตามลูกค้าทั้งเรื่องงานซ่อมงานเทคนิคอะไรพวกนี้มันคือเขาใส่ใจลูกค้าหมด
อืม ครับ อืม
ในกรณีลูกค้า complain แป๊บเดียว
อ๋อแก้ปัญหาให้เลย
ถึงศูนย์แล้ว แป๊บเดียวนี่คือเขาจะต้องแจ้งไปแล้วถ้าเราทาง dealer เนี่ยถ้าทำไม่ได้เนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่เทคนิคของฉางอันเขาดูแลให้
อ๋อก็มีเทคนิคขั้นสูงมาอีกมาดูแลให้อีก
จ้า ใช่ เราพูดง่ายๆถ้ามันเร่งด่วนอ่ะเราไม่ต้องทำเอกสารเราจะใช้โทร
ครับ อ๋อ
ถามได้เลย
ก็คือเล็กไม่ต้องรอข้ามวันรอเอกสารไม่ต้องเช็คให้เลย
เช็คให้เลย
บางทีถ้าแก้ปัญหาตรงจุดก็รับรถ
ถ้ามันไม่ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะอธิบายลูกค้ากันเอง
อ๋อ
ใช่ครับแต่มันก็มีบางเรื่องที่เร็วบ้างช้าบ้างตามหน้างานครับ
ใช่ป่ะ มันต้องเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ service
ใช่ใช่ก็เป็นแบบนี้ทุกเกือบทุกยี่ห้อแหละครับเร็วบ้างช้าบ้างติดขัดบ้างแต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ ทุกยี่ห้อใช่ ครับ
นะครับเป็นเพราะว่ามันเราเป็นแบรนด์ใหม่
อืมอืมอืมใช่
ใช่ไหมเพราะเพิ่งเปิดมา2 ปีเอง
อืมอ๋อนี่2 ปีแสดงว่าพี่เข้ามาตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ
ใช่ก็เข้ามา
ที่ฉางอันมาไทย
ใช่ครับ
อ๋อครับพี่แล้วปีหน้าพี่จะร่วมการแข่งขันนี้ไหม
ใจจริงๆผมอยากจะให้เด็กรุ่นหลังๆมาฝึกรุ่นหลังๆขึ้นมา
อ๋อพุชรุ่นหลังขึ้นมา ครับพี่
เพราะว่าผมไม่อยากมาเองแล้ว
อ๋อ
อายุก็เริ่มเยอะเริ่มอะไรแล้ว
อ๋อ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 แต่เมื่อกี้
ถ้าเราสอนให้เด็กรุ่นหลังๆเป็นได้เนี่ย
ภูมิใจกว่านะ
ถูกไหมใช่แล้วเด็กก็มีความรู้เราก็มีความรู้
อ่า
คนทำงานซ่อมรถมันก็จะเยอะขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช่แบรนด์เขาก็เติบโตไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับพี่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาร่วมงานของฉางอันนะที่มีการเรียกว่าการประกวดดีกว่าแข่งขันของทีม service แล้วก็ทีม technician นะแล้ววันนี้พอสอนนี้ผมว่าเรื่องของจีนเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็แบรนด์หรือสินค้าของจีนเนี่ยเรียกว่าไว้ใจได้เลยนะวันนี้ผมพามาเพื่อนๆมาดูนะเห็นความเรียกว่ามาตรฐานเนาะทั้งทีมของ technician ที่มีการแข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตายเพราะว่าชนะเนี่ยโหเขาภูมิใจเขาดีใจกันมากตัวผมเองนะไปแข่ง drift เนาะไม่รู้กี่สนามแล้วเนาะไม่เคยได้เงินเลยสักบาท นี่รางวัลที่ทีมไทยได้นะ2คนนะพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงที่ได้ทั้งสองฝั่งเลย technician แล้วก็ทีม service เนาะก็คือได้เงินรางวัล 5,000 ดอลลาร์ US ดอลลาร์แสนกว่าบาทหูนี่คือเหรียญทองไอ้เหรียญทองเหรียญเงินนะมีเหรียญทองแดงเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองเหรียญทองเขาบอกว่า 10,000 US ดอลลาร์ 300,000 กว่าบาทก็คือเรียกว่าฉางอันเรียกว่าให้กำลังใจของทีม technician แล้วก็ทีม service ทุกคนเลยคือเขาสร้างแบรนด์ออกมาด้วยความให้เชื่อมั่นในทีมงานก่อนเชื่อมั่นในแบรนด์แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของแบรนด์เนาะแล้วก็เรื่องบริการหลังการขายยังไงผมว่าวันนี้ก็มาเรียกว่าจุใจนะเพื่อนๆได้เห็นการแข่งขันเนาะผมได้เห็นการแข่งขันเปิดประสบการณ์ผมครั้งแรกเลยยังไง EP นี้ผมไปก่อนดีกว่านะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะ EP หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปบุกโรงงานหรือเปล่าอยากเห็นไหมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะว่าโรงงานผลิตรถไฟฟ้าแบรนด์จีนยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลุยที่โรงงานครับเจอกัน EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับ bye bye ครับฉางอันครับ